ค่ะกราบ เรียนคณะกรรมการทุกท่านและขอสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะและขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะเรามาจากโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมนะคะมานำเสนอใน การแปรรูปผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นของฉันนะคะในหัวข้อเรื่อง ไวน์ลูกพลับนะคะค่ะโดยดิฉันนางสาวอัมพรนำมะค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาววิภา สิงห์ผลค่ะ
ค่ะนะคะลูกพลับนะคะก็จะเป็นพืชผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่ปลูกในท้องถิ่นของหนูเองนะคะค่ะก็คือตำบลบัวหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและ ลูกพลับนะคะจะเป็นผลผลิตที่ได้ผลผลิตเยอะนะคะแต่ราคาค่อนข้างจะต่ำนะคะ เราก็แบบ เก็บไว้ได้ไม่นานค่ะเป็นเพราะว่าในท้องถิ่นนะคะจะไม่มีการแปรรูปเลยใช่ไหมคะแล้วก็ส่งออกเลยเปล่า ค่ะนำมาขายในรูปแบบของผลไม้สดนะคะแค่ มันจะเป็นลูกพลับฝาดนะคะเราก็จะมานำมาอบแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเพื่อให้ผลไม้มีความหวานอย่างเดียวค่ะไม่มีการแปรรูปนะคะแล้วก็เก็บไว้ได้ไม่นานค่ะ
ค่ะสรรพคุณของลูกพลับนะคะ ช่วยลดอาการปวดท้องค่ะ ค่ะ ช่วยลด ความดันโลหิตนะคะ แล้วช่วยทำให้ระบบขับถ่ายได้ดีค่ะ
ค่ะจุดประสงค์ของเรานะคะหนึ่งต้องการแปรรูปผลิตผลที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเองนะคะ และเพื่อลดปัญหาการล้นตลาดของผลไม้สดและเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้เก็บไว้ได้นานนะคะ ค่ะและสองต้องการผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ยังไม่มีนะคะและเพิ่มทางเลือกแก่ผู้บริโภคและ ให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ค่ะสามนะคะคือ การยกระดับผลิตผลในชุมชนของเรานะคะ เพื่อให้ได้ราคาที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะทำไมเราต้องมาทำเป็นไวน์พอจะทราบไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ค่ะ มีวัตถุดิบในการผลิตมีราคาต่ำค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าจากเดิมได้สูงขึ้นค่ะ ยังในปัจจุบันนะคะยังไม่มีการนำรูปภาพมาทำเป็นไวน์ค่ะ
คิดว่านะคะ ค่ะประโยชน์ของไวน์นะคะ
ค่ะให้แคลสุแคล แคลอรี่และวิตามินนะคะ ค่ะ ช่วยเจริญเติบโตอาหารนะคะ เจริญอาหารค่ะ แล้วใช้ ใช้ในการปรุงปรุงอาหารนะคะบำบัดความเจ็บป่วยของโรคบางชนิดแต่ต้องอยู่ในความดูแลรักษาของแพทย์ค่ะ ค่ะอาหารเสริมสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ
ค่ะอ้างอิงมาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ สาขาจุลชีววิทยาค่ะ ค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีลูกพลับนะคะ เครื่องปั่นผ้าขาวบางเหยือกค่ะขวดหมักและก็น้ำมะนาวน้ำตาลยีสต์ขวดแก้วบรรจุแล้วก็จุกคอร์กนะคะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะจะต้องผ่านกระบวนการเทคนิค Aseptic Technique นะคะ คือการไม่ให้มีสารปนเปื้อนนั่นเองนะคะ ค่ะ กระบวนการทำไวน์ลูกพลับของเรานะคะ ก็คือเราจะนำน้ำของลูกพลับนะคะ มาใส่น้ำมะนาวนะคะ เพื่อที่จะให้ปรับค่า พี เอช ของน้ำลูกพลับนะคะ ที่เหมาะสมต่อการหมักนะคะ และก็ทำลายแบบยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ไม่จำเป็นหรือไม่ต้องการได้บางชนิดนะคะ และก็จะปรับสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการทำงานของยีสต์นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลค่ะ เพื่อให้ยีสต์นะคะ เปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ค่ะ ในการหมักของเรานะคะ เราจะใช้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ เพื่อที่จะให้ได้รสที่ดีนะคะ ในอุณหภูมิต่ำนะคะ จะทำให้รสของไวน์เราจะมีรสดี แล้วก็มีกลิ่นที่ดีค่ะ ค่ะ และเมื่อได้รสชาติที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ เมื่อยีสต์เริ่มตกตะกอนนะคะ เราก็จะมาทำการกรองนะคะ เพื่อให้ได้ไวน์ที่ใสขึ้นนะคะ โดยใช้ผ้าขาวบางในการกรองนะคะ ยิ่งเรากรองหลายครั้งจะทำให้ไวน์เรามีความใสมากขึ้นค่ะ ค่ะ ในการหยุดการหมักนะคะ เราจะใช้การพาสเจอไรส์นะคะ ที่อุณหภูมิ หกสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เพื่อที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์หรือยีสต์นั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้ทำงานต่อค่ะ แล้วไวน์ของเราจะมีแอลกอฮอล์สูงใช่ไหม เราก็ยับยั้งในการพาสเจอไรส์ค่ะ และการบ่มไวน์นะคะ เราจะบ่มเพื่อให้ได้ไวน์ที่มีกลิ่นและรสที่ดีขึ้นนะคะ เราจะไม่กำหนดระยะเวลานะคะ ยิ่งนานจะทำให้รสชาติของไวน์ค่ะดีขึ้นค่ะ ที่อุณหภูมิ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ค่ะการเลือกบรรจุขวดของเรานะคะ คือ จะสีของขวดของเราจะเป็นขวดแก้วเป็นสีค่ะ เพื่อที่จะ ทำถ้าเราไม่ใช้ขวดแก้วเป็นสีใช่ไหมจะทำให้ สีของไวน์ของเราจางลงได้นะคะ เราก็จะใช้ฝาจุกคอร์กเป็นฝาปิดค่ะ ค่ะสรุปแบบวิธีการทำของเรานะคะ แบบขั้นตอนการทำ ไวน์พับของเรานะคะ เราก็จะนำลูกพลับมา ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็หมักที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อไวน์เริ่มใสนะคะ เราก็จะทำการกรองกากเพื่อให้ไวน์ใสขึ้นนะคะ และหยุดการหมักด้วยการเจอพาสเจอไรส์นะคะ ที่อุณหภูมิ หกสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ แล้วก็บ่มไวน์ให้ไวน์รสชาติดีขึ้นนะคะ และบรรจุขวดค่ะ ค่ะสรุปผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ สามารถ แก้ปัญหาผลิต ก็ผลล้นตลาดค่ะ แล้วก็ทำมีทางเลือกใหม่ให้แก่ผู้บริโภคที่ชอบดื่มไวน์นะคะ แล้วก็ ไวน์ลูกพลับนะคะ มีกลิ่นสีที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เมื่อทำเป็นไวน์ใช่ไหมคะ ก็จะได้รสชาติไวน์ที่แบบ น่าลิ้มลองค่ะ คิดว่า และสามารถช่วยป้องกัน ช่วยให้แก้การเจ็บท้อง แล้วก็ ความดันโลหิต แล้วก็ ยังทำให้ เป็นรายได้เสริมในท้องถิ่นเราอีกด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าใน ประเทศ จีนนะคะ เขาปลูก ลูกพลับใช่ไหมคะ เป็น เป็นผลิตเป็นผลผลิตเป็นของเขาอะค่ะ แล้วก็เขาน่าจะคุ้นเคยกับรสชาติแล้วก็ ของพลับอะค่ะ แล้วคิดว่าในการตลาดนะคะ เราน่าจะ ลองไปขายในประเทศของเขานะคะ เพื่อที่จะอาจจะมีผลตอบรับที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาชอบกินลูกพลับค่ะ หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ ก็ใช้เวลาที่จริงจะจบแล้วใช่ไหมลูกแต่ว่ารอนกหวีดเมื่อไหร่จะเปิดจะจะดังให้หนูใช่ไหมครับเพราะว่าหนูปิดสไลด์อย่างนี้แล้วแสดงว่าหนูจบแล้วนะเนี่ยนะนะครับความจริงค้างสไลด์สุดท้ายไว้ก็ได้นะลูกไม่ไม่ต้องไปไปไปทำแบบนี้เนาะไม่เป็นไรเนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นไวน์นะครับมีอะไรจะใกล้เคียงกับน้ำผึ้งหรือเปล่าก็ขอเชิญคุณยุทธพงศ์เริ่มต้นก่อนนะครับ
ก็ <laughs> อาจจะไม่ใกล้เคียงทีเดียวครับ แต่ว่าก็เป็นเกี่ยวข้องกับการอ่าหมักใช้ยีสต์ใช้อะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพราะอ่าในส่วนของการทำไวน์เนี่ยนะครับ ก็อ่าเท่าที่เห็นนะครับ น้องก็มีมีข้อมูลมาพอสมควรนะครับผมในส่วนของอ่าวัตถุดิบซึ่งเราเลือกใช้อ่า ในส่วนของลูกพลับนะครับเป็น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 วัตถุดิบในการหมักไวน์อะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าในส่วนของการทำไวน์หรือการหมักอะไรต่างๆเนี่ย วัตถุดิบเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็มันทุกอย่างเนี่ยมันมีผลทั้งนั้นต่อต่อตัวของ Product นะครับว่าเราเลือกวัตถุดิบมาเนี่ยควรที่จะเน้น เรากำหนดสเปคของวัตถุดิบว่าควรจะมี พี เอช เท่าไหร่มีค่าบิกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะต้องศึกษาตรงนี้ด้วยนะครับใส่ รวมทั้งอายุของลูก ผลนะครับผมเราจะเลือกใช้ลูกแก่ลูกอ่อนอะไรนี่ควรอาจจะต้องไปไปศึกษาเพิ่มดูอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรก็เป็นถือว่าเป็นเป็นไอเดียที่ที่โอเคว่าเรามีความคิดที่จะนำเอาของท้องถิ่นมาเนี่ยคือถือพี่ถือว่าเป็นไอเดียที่ที่ดีทั้งนั้นนะครับที่น้องๆทั้งทั้งสิบกว่าโรงเรียนนี่คิดมาก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะครับส่วนของการหมักก็เช่นเดียวกันนะครับหมัก เชื้อแต่ละเชื้อยีสต์แต่ละอย่างที่เราใช้ในการหมักเนี่ยมันก็ส่งผลต่อคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ต่างกันนะครับผมเราบอกแค่ว่าเชื้อยีสต์อะไรเงี้ยก็โอเคทุกคนเข้าใจว่าทั่วไปเนี่ยมันก็ใช้ยีสต์ในการหมักไวน์เพียงแต่ว่าใน detail ลงรายละเอียดอะไรเงี้ยยีสต์มันก็จะมีสายพันธุ์อยู่เยอะแยะนะครับว่าเราก็อาจจะต้องศึกษาว่าเออสายพันธุ์ไหนที่มันเหมาะสมกับ ตัวของลูกพลับของเราที่เราเลือก นะครับการบ่มก็เช่นเดียวกันนะครับบ่มภาชนะที่จะต้องใช้บ่มหรือว่าอุณหภูมิอะไรเงี้ยครับเราก็จะต้อง มีมีข้อมูลที่ชัดเจนหากเรา สนใจที่จะทำตัวนี้จริงๆอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมส่วนของ ในส่วนของการขายเองน้องบอกว่าเรา คิดง่ายๆเราอยากขายต่างประเทศขายเมืองจีน ที่ไหนอะไรเงี้ยตรงนี้ก็อย่างไวน์เนี่ยมันเนื่องจากว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยครับบางทีการ เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนเราเราเราทำข้าวเกรียบหรือเราทำเบเกอรี่ขึ้นมาขายอยู่ก็จะขายได้เลยอันนี้เราก็ต้องไปศึกษาด้วยเช่น อาจจะขายยังไงส่งออกมันจะ อะไรยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นเป็นอาจจะต้องมีดีนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้ก็คือเป็นเป็นประสบการณ์แล้วก็ โอเคกับกับกับการนำเสนอครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะไอเดียที่ว่าจะช่วยให้ผลิตภัณฑ์ใน บ้านเราเนี่ย เอาไปใช้เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยทำให้พยุงราคาดีขึ้นเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีนะคะ แต่อย่างหนึ่งนะประเทศจีนเนี่ยลูกพลับเยอะเราอย่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนไม่ได้เคยไปเที่ยวประเทศจีนนะ เอ่อแค่ที่ยูนานเองนะคะลูกพลับแบบหล่นเต็มใต้ต้นถามว่าโอ้ทำไมไม่เก็บทั้งๆที่เราไปเก็บกินอร่อยมากเลยนะ อร่อยเขาบอกว่าอ๋อกินจนไม่รู้จะกินยังไงละก็ปล่อยให้มันตกเอาไว้เขาปลูกลูกพลับไว้ดูเพื่อสวยงามนะที่นั่นอ่ะ คือเวลามันออกลูกแล้วมันจะสวยเขาปลูกไว้ดูแค่สวยงามเท่านั้นเองทีนี้ไอเดียที่ว่าทำเป็นไวน์ก็โอเคนะทีนี้ต้องดูด้วยอย่างเช่นที่พี่เขาบอกว่าถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยเครื่องดื่มถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยมันโดนควบคุมเยอะมากแล้วการส่งออกเนี่ยก็มีปัญหา บางครั้งบางอย่างนะเอ่อถ้าเราคิดจะเจาะเนี่ยเราน่าจะเจาะไปประเทศที่เขากันดารอ่ะที่เขาปลูกผลไม้ไม่ได้ประเทศที่เป็นทะเลทรายอะไรพวกเนี้ยอันนี้ไอเดียดีนี่ถ้าประเทศทะเลทรายพวกเนี้ยเป็นอิสลามเยอะเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ไม่ได้อีกละอ่าเราจะทำยังไงจะออกแบบว่าเหมือนกับอ่าเป็นไวน์นันแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้อะไรพวกเนี้ยฝากเป็นข้อคิดนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ความคิดในในการนำเสนอของเราเนี่ย ยอมรับว่าเป็นความคิดที่แปลกนะฮะไม่ไม่ค่อยได้เหมือนคนอื่นกับการทำไวน์จากพลับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าอย่างที่บอกมันขึ้นอยู่คุณภาพของวัตถุพลับเนี่ยมันจะเอามาใช้เนี่ยต้องเป็นระยะของมันแล้วก็เป็นสปีชนิดของมันที่ถูกต้องเพราะถ้าคนละชนิดเนี่ยคุณภาพแต่ละล็อตหรือแต่ละขวดออกมาจะไม่เหมือนกันเลยคนกินไวน์นี่จะรู้ถ้ามันไม่เหมือนกันเนี่ยเขาจะไม่กินเลย นะนั่นคือเรื่องหนึ่งแต่ชอบไอเดียตรงมีการนำเสนอแบบต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำคือนำเสนอ วัตถุขึ้นมาวิธีการแล้วก็การตลาดแต่อย่างที่บอกอย่างที่หลายคนที่พูดก็คือในแต่ละจุดมันจะมีปัญหาของมันคุณจะส่งไปขายประเทศจีนปัญหามันเยอะนะฮะแต่แต่ไอเดียในการนำเสนอเห็นภาพว่าคุณมีวิธีคิดที่จะเริ่มต้นจากหนึ่งไปจนถึงสิบได้ไม่ใช่หยุดที่ตรงกลางตรงไหนตรงหนึ่งขึ้นมานะแต่ที่ได้พูดถึงในเรื่องของกระบวนการหรือพูดถึงเรื่องของการที่นำมาใช้ขึ้นมาเนี่ย ลูกพลับนะฮะถ้าจากน้ำตาลมันออกมาเนี่ย เป็นเป็นเป็นไวน์ขึ้นมาเนี่ยน้ำตาลในผลไม้จะไม่ใช่เป็นน้ำตาล ซี หก ที่ยีสต์จะไปใช้ได้ส่วนใหญ่จะเป็น ซี ห้า เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลือกไอ้พวกนี้มาใช้ สายพันธุ์ของยีสต์จะต้องเปลี่ยนไป ซึ่งในเรื่องนี้คือจะต้องค้นหากันใหม่พอสมควรขึ้นมา ยกเว้นคุณสามารถเปลี่ยนไอ ซี ห้า ของน้ำตาลกลายเป็น ซี หก ได้แบบนี้จะใช้ได้ไอ้ที่ผมพูดอย่างนี้คือในเรื่องของของหลักการในการความเป็นวิทยาศาสตร์ที่จะมาใช้มันจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องกันเยอะเพราะฉะนั้นการที่จะนำเสนอขึ้นมาเนี่ยหรือจะนำเสนอต่อไปไปไปขายกับบริษัทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรายละเอียดตรงนี้ต้องชัดเจนและจะจะจะเขาจะเห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากกว่านะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อย่างลูกพลับที่คุณจะมาคิดเนี่ยถ้าเอาน้ำตาลมาใช้เนี่ย กากเหลือเยอะมากเพราะน้ำมันไม่ค่อยได้เยอะขึ้นมาเท่าไหร่ไอ้กากนี่จะไปทำอะไรที่มีคนทำเรื่องแยมเนี่ยโอเคเอาพวก ที่เหลือเนี่ยมาทำเป็น เป็นน้ำส้มสายชูอย่างนี้ขึ้นมาหรือเป็นชีวเป็นชีวมวลขึ้นมาแบบเนี้ยต้องคิดไอ้ส่วนที่เหลือด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นลงทุนขึ้นไปแล้วโอ้โหแล้วคุณจะต้องมากำจัดไอ้พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะฮะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่ากลุ่มนี้จะเลือกผลิตภัณฑ์โดนมาก <laughs> แต่อาจารย์ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไวน์นะคะ จริงๆแล้วเป็นไอเดียที่ดีเนาะที่จะใช้วัตถุดิบลูกพลับเนี่ย สังเกตไวน์ทั่วไปองุ่นที่เขาใช้เนี่ยมันก็จะมีรสชาติฝาดเฝื่อนอยู่ด้วยเนาะจะต้องมีแทนนินอย่างเงี้ยค่ะลูกพลับเขาก็มีของเขาเนาะใน process นี่ก็เห็นมีรายละเอียดพอสมควรนะคะแต่จริงๆในขั้นตอนของการทำไวน์เนี่ยอาศัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารเกือบทุกขั้นตอนเลยมันจะต้องมีรายละเอียดเรื่องคุณภาพแต่ละขั้นตอนนะคะก็ขอให้เวลาทำอะไรให้หาข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะในวิธีการนะคะอย่างเช่นคำถามว่าไวน์ลูกพลับของเราเนี่ยจะมีแอลกอฮอล์สักกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วต้องการแค่ไหน
เราจะมีค่าวัดแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะแบบที่ตามกฎหมายค่ะไม่ไม่สูงกว่านั้นนะคะมันเป็นตัวเลขที่ไม่ชัดเจนนะคะ
มันมีหลายประเภทนะคะไวน์เนี่ยมี sweet wine ใช่ไหมคะ
ค่ะ
semi-dry แล้วก็ dry wine อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมีแอลกอฮอล์ต่างกันความหวานต่างกันอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นรายละเอียดที่เป็นเรื่องของ Food Science and Technology เนาะถ้าสนใจนี่คงต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เยอะแยะหนังสือไวน์เยอะมากเดี๋ยวนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับครูเดี่ยวนะ อยากจะสนับสนุนข้อแนะนำจากคุณสุรีในเรื่องที่ว่า no alcohol เนี่ยจะทำได้ไหม แล้วก็ก็จะไปสอดคล้องกับทางพี่ยุทธพงศ์ที่เล่าให้ฟังเมื่อวานว่าตลาดส่วนหนึ่งของพี่ยุทธพงศ์นะครับก็จะเป็นกลุ่มตะวันออกเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่มีแอลกอฮอล์ไปขายให้กับกลุ่มมุสลิมได้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะเจาะตลาดได้มากขึ้นนะครับนะฮะทีนี้เมื่อกี้มันมีสิ่งที่ต่างกับโรงเรียนอื่นอยู่หนึ่งจุดเนาะก็คือเรื่อง flow chart นะครับโรงเรียนอื่นที่เสนอมายังไม่เคยไม่ค่อยได้ทำ flow chart แต่ของโรงเรียนนี้ทำ flow chart ออกมาอาจจะยังไม่ละเอียดแล้วก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ว่าเห็น flow chart กระบวนการออกมาตรงนี้นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับอีกคำหนึ่งศัพท์เทคนิคที่ที่พูดขึ้นมาอาจจะพูดยังไม่คล่องไม่เป็นไรลูกเนาะก็คือคำว่า aseptic technique เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของเทคนิคปลอดเชื้อเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับถ้าอยากรู้ว่ามันมีความสำคัญยังไงต้องทำยังไงอย่าลืมมาเรียนที่นี่กันนะครับครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ